ผมไม่สามารถใช้ skill โดนเป้าหมายได้ตลอดเวลาหรอกนะ ผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งกอริลลา ใช่ เป็นแค่คนคนหนึ่งอ่ะ มันจะไปได้อะไรขนาดนั้นนะเอาละครับ ไข่เขียวที่ผมรัก ช่องของหมาดี้มันก็จะต้องมี signature หมาตัวหนึ่งสิวะ นาฟิลีไม่เอา เฮ้ยแต่นาฟิลีมันหมาแดงอ่ะ ผมชอบเลย ทั้งหมาทั้งสีแดง แต่ผมชอบ Warwick มากกว่าว่ะ ช่วยด้วย สวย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  ไม่สวยไม่สวย สวยสวยไหมยังไม่สวย โอ้ย ไม่อยากเล่นแล้ว สวย 031 รู้สึกเปิดมาก็ระทมละ รันทดชีวิต เฮ้ย What the สวย ลุย สวย วู้ฮู้ นี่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 เออ นี่นี่นี่ ถอยถอยไอเสือถอย วู้ฮู้ เฮ้ย สวยครับ ก็มาดิ สวย นี่นี่นี่เฟียแล้วเฟียแล้ว โอเค เฮ้ย พี่แม่งโคตรโหดพี่แม่งโคตรเท่ พี่แม่งโคตรเท่พี่แม่งโคตรโหด ข้ามาแล้ว ดูเถอะความแม่นนี้ สวย เอามายะฮี เออเอามายะฮู เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเอามายะฮูเออหูเฮ้ยซิดาแม่งอย่างสวย เฮ้ย เฮ้ยกินเลือด กินเลือด สวย ข้าอยากได้กินเลือด ไม่ใช่สิข้าอยากกินเลือดสิข้าได้กินเลือดอยู่แล้วนี่นา ขอบล่าฟ้าเขียวอะ เฮ้ยอ่ะดิ
An ally has been slain.
ไปละ นิดเดียวเองอ่ะ
Rampage.
เฮ้ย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 เอาลุยดิลุยดิลุยดิ เอาลุยดิลุยดิมาโนมาโนมาเยโนมาโนมาเย โนมาโนมาโนมาเออ โอ้โห นึกว่าได้ จับได้ตัวหนึ่ง แต่ว่า ลางไม่ดีอีกแล้ว แต่จริงๆแล้วมันได้เรื่องนะไอ้ นาเนี่ย มันใช้ได้เลยนะ สวย เลือดจ๋า เลือดข้า เลือดของข้า โอ้ยกูจะตายแล้วกูเป็นหมาป่าจริงหรือเปล่า เฮ้ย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  แดนโซซารัมบราซีอาราดีดาดปุ่ม กูตายจ้ะ เอาเพไม่ได้เอาเพไม่ได้ ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจตัวเอง หมายถึงกูนี่แหละครับ นะฝืนใจตัวเองมาเล่นป่า กูเหลือจะเชื่อ
An enemy has been slain. You have been slain.
โอ้ได้ไหมเออได้ สวยงาม
An enemy has been slain.
สวย สวย
Double kill.
สวย
Legendary.
เฮ้ย เฮ้ย อย่าหิวคน อย่าหิวคนเพื่อน ขอบใจนะที่ครั้ง หนึ่งช่วยแค่ยอม ฝืนใจตัวเอง ขอบใจนะ ฉันรู้ว่าเธอ ดีสุดแล้ว ว้าว โอ๊ย เฟดจริง เออสวย แทงให้แทงให้แทงได้อยู่
Double kill.
กระโดดไปฟรีอ่ะคิดดูเอา แฟดไปฟรีอ่ะ
Has been
นี่ก็ได้ปะลองดูแล้วกันเนาะ ผมอยากรู้ว่าไหนมันจะดีกว่ากัน จงวิ่งไป จงวิ่งไปตามสิ่งที่ใจเรามันเรียกร้อง อย่าเพิ่งตายก็พอ ดีมาก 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 เอ้า
You have slain an enemy.
เสียแฟดด้วยเป็นไงเป็นไง เฮ้ยเจียละด้านล่างมันน่ากลัวว่ะ
An ally has been slain.
อย่าตาย
You have slain an enemy.
เมื่อกี้นี้มันหลบ skill แบบสวยมากๆแล้วนะไอ้
An enemy has been slain.
ป๊อปปี้อ่ะ
Down.
ตายแล้วนะตายไหม
You have slain an enemy.
โอเค รายการบุกบ้านเต้ย <laughs> ไม่กาวทำไม่ได้รายการนี้ไม่กาวกับเดวิดนะฮะพิธีกรคู่หูคู่หา ผมเห็นในนี่นะ สวย หลอกมันไปก่อนหลอกมันไปก่อนค่อยๆทำให้มันตายใจ สวย สวย
Team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Dominating.
เฮ้ย
An enemy has been slain.
สวย
An ally has been slain. An enemy has been slain.
สวย
Double kill.
เอาดิ เออ อะไรวะ ยังไม่ได้กลับบ้านไปออกของเลย ตังค์มีตั้ง 2,000 กว่า ยังไม่ได้ลองบิ้วเลยเพื่อน